สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เรากลับมาเล่นเกมอินดี้กันซะหน่อยนะ <laughs> จีบสาวจนเหนื่อยก็มาลองเกมนี้กันดีกว่า เกมนี้ชื่อว่า Late Night Mob นะ คือเขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานทำความสะอาดนะที่แบบว่า เขาให้ไปทำความสะอาดตอนกลางคืน เพราะว่าอยากจะรีบใช้บ้านมากเลย อยากรีบใช้ห้องตอนเช้านะ เราก็เลยต้องมารับจ็อบในงานดึกนี้นะ แปล <laughs> ไปลองกันดีกว่าว่าเป็นยังไง แปลคืออะไรวะ <laughs> ลิ้นพันกัน ตรุดตรุด
Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup?
เฮ้ย ขอโทษ นะที่ โทรมาดึก เลย
I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning.
พอดีแบบ ว่ามันรีบอะ เช้าม
Okay, thank you.
ีแขกมา เลยต้องแบบว่าให้ช่วยไปทำงานรอบดึกหน่อยขอบใจมากนะ ได้สิครับ โอ้ มืดตรือเลย WASD เพื่อ move ดูเด้ดูเด้ ข้างหลังมีประตู ออก <laughs> หน้าตาบ้านมันช่างมืดตื้อๆเลยโอ้ย ไฟมันเป็นระบบอัตโนมัติ กดคลิก โอเค คลิก แล้วก็คลิกเพื่อทำความสะอาด ซึบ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  อันแน่ มีการนำทางให้เราหรือนี่ อะไรวะบนพื้น อ๋อ สกปรกสกปรก เก็บขยะใส่ถังกดคลิก แล้วก็นี่เรียบร้อย กดแท็บเพื่อเช็คว่า ทำเรียบร้อยหรือยัง นี่มีกี่ห้องเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 7 ห้องนะ ห้องนี้ล่ะ ประตูนั้นโดนล็อก บล็อกไว้ โอเค งั้นทีละห้องเลยครับ Open the door โอเค เราไม่สามารถเห็น อุ้ยโอ้โห ขยะ สกปรกมากเลยอ่ะ ทิ้งสิ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เช็ด ซึบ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  เรียบร้อยครับ มีเสียงดังก็คือเสร็จแล้ว โอเค ประตูมันล็อกอ่ะ ต้องใช้ Office Key ด้วย โอ้โห ใครทำล็อกไว้ขนาดนี้เนี่ย เช้าไม่สามารถที่จะรับแขกได้เลยนะ โอ้โห เช็ดก่อน เก็บขยะ เก็บขยะ เก็บขยะแล้วถังอยู่ไหนวะ อ๋อ ถังขยะอยู่นี่ แล้วมันมีถัง <laughs> ไม่มีถังใหญ่อย่างนี้ทุกที่เลยเป็นไปได้ไงวะ เช็ดก่อน เช็ดก่อน เดี๋ยวค่อยเดินมาเก็บอีกที ซึบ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  โอ้โห คราบอะไรเนี่ย เต็มบ้านไป เสียงอะไรทางขวา เต็มบ้านไปหมดเลยขยะเนี่ยเก็บหลายๆชิ้นพร้อมกันได้ไหมไม่ได้นะเก็บได้ทีละชิ้น มันเหลือมือเดียวไงล่ะ เช็ด ซึบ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 โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ เริ่มเวียนหัว อดทนเข้าไว้งานเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ไอ้ภาพสามมิติเนี่ยมันไม่นานนักหรอก สูดหายใจลึกๆเสียงอะไรวะ เสียงขยะลงไปในถังหรือเปล่านี่อีกชิ้นหนึ่ง เราทำได้ซูโม่นายต้องทำได้นายอดทนไว้นะ อีกไม่นาน กับอีกแค่ไอ้เกมแค่เนี้ยนายอย่ามาเมา ไม่งั้นนายจะเล่นเกมอื่นได้ไงล่ะ อดทนเข้าไว้ ใจแข็งเข้าไว้ วาง เรียบร้อยครับ คิดเช่นก็เรียบร้อยคิดเช่นไร คิดเช่นครัว มีโทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวโทรมาอีกนี่ห้องนี้ก็ ท่าทางโอเคนะเก็บแล้วทิ้งตรงนี้ไหมนี่ได้นี่ไง จัดไปเลย สู้เขาเว้ย ตรงนี้ไม่ใช่นี่มันกระถางต้นไม้ ถอยหลัง ทิ้ง ไม่ต้องหันหน้าใช้การเดินถอยหลังเอา เช็ดพื้น ซึบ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  ขยะ เสียงอะไรทางซ้ายเสียงลมหรือเปล่า ไม่น่าจะมีอะไร เช็ดพื้นสิเช็ดไม่ได้วะระหว่างที่มือไม่ว่างนั้นเช็ดไม่ได้ นั่นสินะเดี๋ยวเช็ดไม่สะอาดแย่เลย เช็ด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  โอ้เรียบร้อยกุญแจของออฟฟิศ เราต้องกลับไปโอ้ ไม่มีใครบอกว่าจะมีแขกมา อยู่ด้วยนี่ว่าไป หลบไป ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะเว้ย กำลังรีบทำงานจะได้รีบกลับบ้านพักผ่อน <laughs> โอ้ชีวิต กำลังรีบทำงานก่อนที่จะ โอ้ย เฮ้ย มุดลงไปตรงไหนวะ มันไม่ได้นะตรงนั้นมันไม่มีที่ให้หลบแล้วแล้วนายมุดลงไปตรงไหน ถอยมายังอีกเหรอนี่ ซึบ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  นี่ เฮ้ยได้กุญแจอีกวางไว้ให้ต่อเนื่องเลยนะ ต่อไปก็ Master Bedroom 2 ห้องได้ก็คือทางเมื่อกี้สินะ มาเลยดีกว่านะ ไม่กลัวเอ้ย ฮะ ฮะ คิดว่ากลัวละสิ เช็ดมันได้หมดเช็ดมันได้หมด เฮ้ยเสียงอะไรวะ เปิดไฟฉายได้ไหมเกมนี้ไม่มี ไหนว่าถังขยะนี่ไง เฮ้ย นิดเดียวเว้ยเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านละ คงได้กลับบ้านหรอก ไหนว่ามีเปล่าดูเด้นี่เช็ดไม่ครบโอ้โห งานไม่ดีนะเนี่ยงานไม่เรียบร้อยเอ้ย ทิ้งขวดทั่วหมดขนาดนี้เนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ไงฮะ เฮ้ย นิดเดียวเว้ยใจสู้เว้ย ไม่กลัวนะไอ้ผีอะไรที่โผล่มานั่นน่ะฉันไม่กลัวเลย เราไม่กลัว เพราะว่ากลัวเมา แบบภาพสามมิติมากกว่าเฮ้ยเอาเว้ย เรียบร้อย ห้องสุดท้ายแล้วสินะ เท่านี้ก็จะได้กลับบ้านไปพักผ่อนแล้ว เฮ้ย ห้องนี้มันเลอะมากเลยนะ เช็ดหน่อยเด้ มาวางเทียนวางอะไร เช็ดมันให้หมด สะอาด ขยะก็ไม่มีเหรอโอ้โหห้องนี้นี่มันรวดเร็วจริงๆถึงเวลากลับบ้านแล้วสินะ กลับแล้ว ไม่ต้องมาขวางอย่ามาทำเสียงก้องแก้ง ไม่ต้องมาทดสอบ ระบบใหม่ๆของฉัน นี่คือทางกลับบ้าน และฉันจะกลับบ้าน เฮ้ย มาผิดทางปะวะ เอ้า ทำไมมันเป็นห้องน้ำอีกแล้วอ่ะ ดูเด้ เอ้า เฮ้ย โอ้โห งานหยาบ ฉันก็แค่มาทำงานพิเศษ โอ้โห มึงพุ่งเข้ามาเลย มันบอกว่าให้ investigate the noise ให้เช็คเสียงเหรอ ไม่เช็คอ่ะไม่เช็คได้ไหมไปเลยนี่ออกจากบ้านตรึดตรึด เฮ้ย
Hey, thank you so much for cleaning the house.
ขอบใจ นะที่ช่วยทำงาน
I really appreciate it.
นาย ทำงานได้ดี
Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment.
เลยอ่ะ คือ แบบแต่นายเหลือ เศษเหลือหางไว้ให้ฉันทำ อยู่นิดนึงอ่ะก็แบบว่านะ
So yeah, thanks for that.
ขอบใจนะที่ไม่ไปเก็บให้ ก็ทำงานเสร็จแล้วก็ต้องกลับบ้านดิครับ คุณจะไปเข้าไปตามเสียงไปแบบ อยากรู้อยากเห็นทำไมใช่ปะ <laughs> เพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยก็มักจะพาเราไปสู่อันตรายนะ โอเค แล้วก็ ไว้มาเจอกันใหม่ คราวหน้านะสำหรับเกมอินดี้สำหรับวันนี้ก็ลาก่อน